สวัสดีครับ ผมนายอำเภอหนองหงส์นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้นายอำเภออินดี้นะโคกหนองนาโมเดลนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีทำหินเทียมนะครับ ใช้ในการประดับสวนหรือว่าประดับโคกหนองนาของเราให้สวยงามให้ดูน่าสนใจขึ้นนะครับ อันนี้มีอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือเนี่ยแบบพิมพ์นะครับ แบบพิมพ์ตอนนี้ เรา หาซื้อตามอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ มีเยอะแยะอยากได้แบบไหนก็หาเลือกซื้อเอานะครับในอินเทอร์เน็ต แล้วก็มี ปูนนะครับปูนแล้วก็ น้ำมันพืชที่ใช้แล้วนะครับ ก็เอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะครับ น้ำมันพืชเราจะใช้น้ำมันเครื่องก็ได้ หรือน้ำมันพืชที่ใช้แล้วก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกใช้น้ำมันพืชที่ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าเททิ้งไปก็เสียของเปล่าๆนะครับ ก็เอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ แล้วก็จะมีสีนะครับเดี๋ยวจะมาทำหินเทียมประดับสวนประดับโคกหนองนาของเราให้ดูสวยงามให้น่าสนใจนะครับ ก็เลยครับ ปูนที่เราต้องใช้นะครับ ก็ผสมแบบ ให้มันเหลวๆสักนิดนึงนะครับ เพราะว่า เนื้อปูนเนื้อหินที่ออกมามันจะได้ละเอียดแล้วก็สวยงามนะครับ อัตราส่วนที่ใช้ก็อยู่ที่ประมาณ ปูน1ทราย2น้ำครึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเทใส่แบบพิมพ์ ก่อนที่จะเทใส่แบบพิมพ์นะครับ ก็เอาน้ำมันพืชที่เราใช้แล้วนี่แหละครับ ทาลงไปก่อนเพื่อที่ เวลาลอกแบบพิมพ์เนี่ยมันจะ ลอก ออกมาได้ง่ายนะครับ ไม่ทำให้ปูนแตกครับ ทาน้ำมันพืชเสร็จแล้วก็เอาปูนลงได้เลยนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วง เดือนกันยายนนะครับ ช่วงที่งานเกษียณเยอะมากนะครับ ก็ใครที่เกษียณไปแล้วนะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับ อยากจะทำโคกหนองนาเนี่ยก็เอาหินเทียมไปหัดทำนะครับ เอาไว้ประดับสวนที่บ้านก็ได้ หรือประดับโคกหนองนาของเราให้สวยงามก็ได้นะครับ ก็ชาวโคกหนองนาทั้งหลายนะครับ เห็นแล้ว อยากจะทำตามนะครับ ก็ กดติดตามนายอำเภออินดี้เอาไว้นะครับ มีอีกหลายอย่างที่นายอำเภออินดี้จะพาทำในโคกหนองนานะครับ นี่ครับปูนก็จะเหลวๆประมาณนี้นะครับ เพราะว่า มันจะทำให้เนื้อหินของเราที่ออกมาเนี่ยมันดูละเอียดขึ้นนะครับ ทำง่ายครับแบบนี้ทำง่าย แล้วก็ปูสวนก็ได้ ปูโคกหนองนาก็ได้ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ก็ทำวันละนิดละหน่อยมันก็จะ ได้หินออกมาเยอะนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับเป็นวันเสาร์ ก็ วันเสาร์ที่ 24 นะครับนายอำเภออินดี้ก็ ใช้เวลาว่างมาทำโคกหนองนานะครับมาทำหินเทียมนะครับเพื่อประดับโคกหนองนาที่หนองหงส์นะครับ ให้สวยงามเพราะว่าที่หนองหงส์เนี่ยจะใช้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับของคนในพื้นที่แล้วก็คนต่างจังหวัดด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเทเสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว นะครับปาดให้เสมอนะครับเราจะเขย่านิดนึงนะครับเขย่าเพื่อที่ ให้ปูนมันเข้ากันแล้วก็ให้มัน เสมอนะครับ เสร็จแล้วครับง่ายนิดเดียวอันนี้เสร็จแล้วอันนี้ต้องทิ้งให้แห้งนะครับทิ้งให้แห้ง นะครับอาจจะประมาณตอนเย็น นะครับเราถึงจะ มาแกะแบบพิมพ์เนี้ยได้นะครับ วันหนึ่งก็ ถ้ามีแบบพิมพ์วันเดียวก็ได้2ชิ้นนะครับแต่ผมมี แบบพิมพ์ปกติมันจะซื้อเราจะซื้อมันเป็นเซตนะครับมันถึงจะวางเรียงต่อเป็นลักษณะเป็นจิ๊กซอว์นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวรอแกะแบบที่แห้งนะครับแล้วก็มาทำสีกันนะครับแต่ว่า เนี่ยผมทำเอาไว้แล้วนะครับมีอันที่แห้งอยู่แล้วนะครับเพื่อ ไม่เป็นการเสียเวลา มีแบบพิมพ์ที่มันแห้งอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเป็นแบบพิมพ์ที่ ทำเสร็จแล้วแล้วแห้งแล้วเราก็จะแกะออกแบบง่ายๆเลยคว่ำลงนะครับคว่ำลงแล้วก็ เอาแบบพิมพ์ออกนะครับเราก็จะได้ ตัวนี้ทำเมื่อวานนะครับตัวนี้ทำเมื่อวานตอนเย็นนะครับตอนเช้าก็ มาแกะนะครับ เดี๋ยวเราทำตอนเช้าตอนเย็นเราก็มาแกะแล้วก็มาทำใส่แบบพิมพ์อีกนะครับ ก็เสร็จหินหนึ่งก้อนเดี๋ยวจะพาไปลงทำสีนะครับเดี๋ยวจะพาไปทำสีกันไปเลยนะครับมาถึงขั้นตอนลงสีกันแล้วนะครับสีที่ใช้ก็จะเป็น สีน้ำอะคริลิกที่ใช้ทาบ้านธรรมดานี่เองนะครับสามารถเอามาใช้ทาได้หรือถ้าใคร มีทุนทรัพย์เยอะนะครับก็ไม่แพงเท่าไหร่ความจริงก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับอยากจะให้หินมันแบบเนียนแล้วก็ดูเหมือนหิน จริงๆมากขึ้นก็ใช้สีตัวนี้ก็ได้ครับนะสีเขาเรียกว่าสี Earth Stone นะครับก็อาจจะมีราคาแพงจากสีน้ำธรรมดาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าทาออกมาแล้วดูเนียนเข้ากับเนื้อ ปูนเป็นกลายเป็นหินดีมากเลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะลอง ทา สีน้ำอะคริลิกผสมกับสี Earth Stone ดูว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับมาเริ่มทาสีกันเลยนะครับผมก็จะลงสีพื้นก่อนนะครับจะใช้ออก ส้มๆนิดนึงนะครับถ้าพวกสีน้ำนี่ก็ผสมน้ำไปนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้มันลื่นไม่ต้องหนืดมากนะครับ แปรงแข็งไปแล้วนะครับ ใช้แล้วไม่ได้ล้าง <laughs> แข็งก็เลยแข็ง ก็ลองพื้นไปก่อนนะครับด้วยสีส้ม นะครับออกเหลืองๆสักนิดนึง นี่ผมใช้สี เหลืองๆผสมกับ สีแดงหน่อยๆนะครับแล้วก็สีดำเพราะเราก็ผสมเอานะครับผสมเอาอยากจะให้สีของเราออกมาแบบไหนนะครับหินเทียมของเราออกมาแบบไหนนะครับก็ ทาเฉพาะด้านบนก็พอนะครับ โอ้วันนี้ฝนท่าจะแรงนะครับ24 กันยา 2565 นะครับ ทาเฉพาะด้านบนเพราะว่าด้านข้างนี่เดี๋ยวเวลาเราไปปูเนี่ยมันก็จะปิดกันติดกันสนิทมันก็จะมองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับทาไปก็เปลืองสีเปล่าๆก็ลงพื้น ไอหินที่จะทาเนี่ยคือจะต้อง แห้งสนิทจนเป็นสีขาวแบบนี้นะครับแห้งสนิทเป็นสีขาวแบบนี้ ถ้ายังออก เทพึ่งเทออกจากแบบใหม่ๆเนี่ยมันยังมีความชื้นอยู่ โอ้ย หนัก หลังไม่ค่อยดีนะครับหมอนรองกระดูกเคลื่อน นี้ มันก็ยังมีความชื้นอยู่ก็อย่าเพิ่งไปทามันนะครับให้มันแห้งจะเป็นขาวๆก่อนนะครับ ก็ใช้เวลาทาไม่นานนะครับ ฝนมาแล้วนะครับท่าทางจะหนักด้วย นะครับปีนี้ฝนดีนะครับที่โคกหนองนาที่หนองหงก็เก็บน้ำได้เต็มความจุแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วสีเหลือนะครับเดี๋ยวเราไปลงต่อ ไม่ให้สีมันเหลือนะครับเสียของ นี่ก็รองพื้นเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอรองพื้นเสร็จนะครับเราก็จะมาลงสีอีกชั้นหนึ่งคือให้รองพื้นตัวนี้มันแห้งก่อนนะครับ ฝนก็จะตก นะครับเดี๋ยว พาไปดูไอหินเทียมที่ทำไว้นะครับที่ตั้งแต่ผมย้ายมาหนองหงก็ทำมาทีละเล็กทีละน้อยนะครับเพื่อที่จะเอามาใช้ประดับในพื้นที่นะครับเดี๋ยวพาไปดูแต่ก็ ลองปูไว้ยังลงสีไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเรารอตัวนี้แห้งเราค่อยกลับมาทาสีอีกรอบสองนะครับ นี่พอปูออกมามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะจิ๊กซอว์นะครับ ก็ ค่อยๆทำไปนะครับ เดี๋ยวก็จะเต็มพื้นที่ เพราะว่า ตรงศาลาตรงนี้นะครับ จะใช้เป็นที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการด้วยนะครับ เพราะว่า ประหยัดพลังงานบนที่ว่าการอำเภอนะครับ ปีหน้าเราก็ ทำเสร็จเทพื้นเสร็จก็จะทำเป็นที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานไหนอยากมาประชุม นะครับ ขอใช้หอประชุมชั้น2อำเภอนี่ผมจะไม่ให้ใช้แล้วจะมาให้ใช้ที่โคกหนองนานะครับ เพราะว่า ประหยัดแอร์ประหยัดพลังงานด้วยนะครับ นี่นะครับ ปูออกมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ลงสียังไม่เสร็จนะครับนี่เพิ่งลงทาสีชั้นแรกไปอยู่ ก็เดี๋ยวจะกลับมาเก็บสีตรงนี้อีกครั้งหนึ่งลองปูดูก่อนนะครับ มาแห้งแล้ว กลับมาตรงนี้นะครับ ก็แห้งเรียบร้อยนะครับ ก็ ทาสีเมื่อกี้ทาสีน้ำ ธรรมดาไปนะครับ ทีนี้เราก็ ผมจะลอง ใช้สี Earth Stone ลงไปนะครับ เข้าไม่ได้เล็ก ก็ใช้สี Earth Stone ทาไปเลยครับ เดี๋ยวมันจะ ก็ลงไปเลยนะครับ เพราะว่าไอตัว Earth Stone เนี่ยมัน จะเข้าไป ซึมเข้าไปในเนื้อ ปูนเลยครับ มันก็จะ ไม่ได้ทำให้สีพื้นเสียมาก ไม่ได้กินสีพื้นมากนะครับ ก็ ตอนทาใหม่ๆมันก็อาจจะดูดำๆแต่ว่าพอแห้งแล้ว มันก็จะกลืนเข้าไปกับสีเลยนะครับ อยากได้สีไหนเราก็ลงเอานะครับนี่ผมก็จะทาออกดำๆหน่อยนึงนะครับ เพราะว่า เราสามารถลงหลายๆสีได้นะครับ เพราะว่าให้ มันจะได้มีมิติหลายๆมิตินะครับ นี่วันนี้ผมจะหินสองก้อนนี้ผมจะลง2สีอ้อย3สีเลยนะครับ มืดมาแล้วนะครับ แสงสว่างก็จะเริ่มน้อยจะมองไม่เห็นจะออกเป็นดำๆหมดแล้ว เราก็จะ ลงหลายๆสีนะครับ เพื่อที่ให้มันดูหลายๆมิติ แล้วก็ลงหลายๆสี ก็ปัดปัดปัดไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะ ออกแห้งแล้วมันก็จะดูสวยงามเอง มันก็ตกแล้ว เป็นอันเสร็จนะครับหิน1ก้อน2ก้อนนะครับ นี่เราก็ เสร็จเราก็ล้างอุปกรณ์นะครับแต่ว่า เดี๋ยววันนี้จะทำต่ออีกหลายๆก้อนนะนี้ทำให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวรอ มันแห้งเดี๋ยวมันก็จะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับโดยเฉพาะ Earth Stone เนี่ยจะแห้งเข้าเป็นเนื้อเดียวกันกับ หินดีมากเลยนะครับ ครับก็พามาดูหินที่ทาเสร็จแล้วนะครับแล้วก็แห้งแล้วนะครับนี่ก็ ให้เห็นบรรยากาศฝนตกที่โคกหนองนาด้วยนะครับก็จะออกมาแนวนี้นะครับถ้าจะ ชอบลักษณะแบบหินธรรมชาติแต่ถ้าใครชอบแบบ หลากๆสีหลายๆสีนะครับเราก็สามารถทาตามสีที่เราชอบได้นะครับมันก็จะเป็นความสวยอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ ก็นะครับเห็นบรรยากาศของ ฝนตกที่โคกหนองนาด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนายอำเภออินดี้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์ก็ กด ไลค์กดแชร์กดติดตามนายอำเภออินดี้ได้นะครับก็เดี๋ยวจะพาทำโคกหนองนาไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมี เทคนิคดีๆนะครับเอามาสอนเอามาแชร์กันเพื่อที่เราจะเอาไปทำสวนของเราทำโคกหนองนาของเราให้สวยงามขึ้นครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ